เออ
เป็นหญ้าครับ
ใช่
ใช่เป็นเป็นพืชหญ้า
มันแบบว่าเราเดินผ่านมันจะปากเลยอะ
อ่าไอ้ที่มันไอ้น้ำหนาม
อ๋อ
ที่มันติดกับ
อ๋ออ่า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 
พวก
เวลาเราเดินไป
กางเกงอ่ะ
เวลาบางสนามบอลที่ผมไปแข่ง
เออ
อ่าใช่
มันก็มีนะติดเต็มรองเท้าเลย
ไอ้แก้นายแก้ นายแก้กินแล้ววิ่งอ่ะ
ใช่
ได้
แพ้
ได้ที่สาม
ล้มล้มลงไปก่อน
ไป ไปวิ่งระดับอำเภอได้ที่สาม ปกติก็ในโรงเรียนเอ่อแถวๆนั้นก็ได้อันดับหนึ่งเนาะหนึ่ง
เออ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 
แข่ง
สอง
ขอกินนะ
ได้ที่สามแข่งกันอยู่สามคน
เออ
ขอกินเท่านั้นแหละ
ได้ที่สามเลย
คือแหกทุกคนเลย
หนูต้องไปลอง
แล้วก็ชัวร์
ใช่ โรงเรียนบ้านละมงมีเยอะมาก
ใช่ เต็มสนาม
แม่บีก็เรียนโรงเรียนนั้นเหรอ
เรียนนั่นแหละ
บ้านละมงอะมันเป็นโรงเรียนแบบแบบหมู่บ้าน
ก็ที่เราขับผ่านไง
อันอันที่เจสเคย
ใช่
เรียน
เจ
ใช่
ใช่ไหมครับ
สสิก้าอยู่
ออตินที่พี่ออติน
พูดจริงดิหมายถึงว่าลูกแม่บีก็เรียนโรงเรียนเดียวกับแม่เหรอ
ใช่ใช่
เหรอ
ออสตินอย่างเงี้ย
แล้วครูยังอยู่ไหมครูคนที่เคยสอนแม่บี
อ๋อเกษียณแล้วครับ
อยู่อยู
เกษียณแล้ว
อยู่บางคนเนาะ
่ไม่ครูออสตินยังอยู่
บางคนต้องอยู่นะ
เป็นผ
ใช่อยู่
บางคนเพราะว่ารอบยังได้อยู่
อแล้วมั้ง
อยู่
บางคนก็ตุ
ยังอยู่
สอนทั้งแม่สอนทั้งลูก
ย
แม่ขอมุมเมื่อกี้ใหม่โอ้ยพวกห่าเนี่ย
ผมจำไม่ได้เลยนะแบบชื่อครูแบบ
เก่าเก่า อยู่ครูอะไร
สุรี
ที่เรียนเรียนหมดเลยทุกคน
ใช่ครูสุรี ใช่ครับ
โรงเรียนนั้น
อ๋อศิษย์โรงเรียนเดียวกันหมด เดินไปได้ใช่ไหม
ไม่ได้นะ
สิบ
ได้ครับ
มันได้แต่มันก็
สิบสิบเก่า
แต่ก่อนเดินไปกี่โลหนึ่งโล
หนึ่งโลกิโล
โล
จากบ้านเนี่ย
เดียวเอง จากบ้าน
มันก็ไม่มันออกมาเลี้ยวขวา
สิบเก่าสิบเก่าโรงเรียนเนี้ยเอาแต่ครอบครัวเราก็เต็มแล้วเต็มสนาม
อ๋อ
เรียนทุกคน
แต่เขาเป็นประธานโรงเรียนนะแม่
พูดจริง
ทั้งอันตี้ทั้งพี่บีเลยนะเขาเป็น
ตอนนี้เหรอ
เมื่อก่อน
อ๋อเหรอ
แล้วทำไมงี้ไม่ได้เป็น
โอ้ยไปหาหลักสูตรแต่อยากได้เป็นยังไง บักแก้ว สวัสดีค่ะทุกคนน่ารัก
ก็ไม่ตึงหรอกก็ตอนป หกก็ตึงอยู่ป หกถึงมสาม
เรียนเรียนมันมีถึงมอะไรคะ
มสาม
มสาม มสามครับ
อ๋อแล้วเวลาต่อมสี่เด็กไปเรียนที่ไหน
เอ่อก็สังขะครับ
สังขะ
ก็
มันใกล้ไหมจากตัว
สิบกิโลไงลูกสิบกิโล
สิบกิโลครับสิบกิโล
สังขะคือตรง
อำเภอสังขะที่เราไป
อ่าอ่าอ่า
แม่
ตลาด
อ่าอ่า
แม่แม่
ที่ไปสระผมไง
จุดไหนนะจุดไหนนะที่เราจำได้ไหมที่เราไม่ขับไอ ตอนขามาที่ขับแล้วทางเริ่มมืดแล้วมันต้องเปิดไฟสูงอะ แล้วที่น้องปายเจอมอไซค์คันเดียวแล้วแม่บอกระวังมอไซค์สองคัน
เออเออนั่นแหละยังไม่ถึงสังขะ
อ๋อบ้านสกาด
ใช่น่าใช่
ตรงบ้านสกาดตรงที่อีล้มรถ
มืดมาก
มืดมาก
ตรงบ้านสกาด
มืดแบบผม
แล้ว
ที่อี
เปิด
เนี่ย
ล้มรถ
ผมสาดไฟสูงใช่ไหมแล้ว
แล้วเนี่ยเห็นเลยว่ามีมอเตอร์ไซค์สองคันไปบอกไม่แม่มันมีคันเดียวไม่สองคัน
แล้วผมบอก แม่อยู่ไหน แล้วบอกว่าไม่ต้องพูดทีหลังอะเดี๋ยวดูเอง
เออบ้านสกาด ตรงที่อีล้มรถ
แต่ก็วันหลังจะไม่ทักแล้วนะถ้างั้น
ตรงบ้านสกาดที่อีล้มรถ
มันมีคันเดียวจริงๆนะพี่
มีไหมมีไหมมีเรื่องเล่าไหมแบบ
กับเอที
เต็มเลยแถวบ้านเรา
ว่า จริงเหรอ
ผมล้มรถตรงนั้นเลย
มึงเป็นเหี้ยอะไร
เออ
รถล้มหรือรถล้มรถ
ไอ้สติ
เออ
ติ๊กแกล้งแกล้งกัน
ล้มรถ
เมื่อกี้พี่หมวยร้องอ่ะ
ห่วย
พี่พี่พี่เล่าแถวบ้านให้แม่ฟัง
พี่กับไอเกมนั้น
พี่ลืมแล้วพี่แต่งขึ้นมาหมดเลย
เบียร์เบียร์เล่าแถวบ้าน
แต่ว่าแถว
ให้แม่ฟัง
พูดถึงถ้าบ้านแม่บีไม่แบบไปไปปลูกอะตรงนั้นดูจะมืดนะคะใช่ไหมเส้นนั้นอะ ทางเข้าบ้านแม่บี
ไหม
ตอนวิเชียน
ใช่ไหม
พี่ไม่เห็น
เออ กูไม่เห็น
ยังยังไม่เก็ต
หลับ หลับ
มืดดี
เสาไฟฟ้าเกือบหลุดอ่ะ
มืดดี
เสียงแม่สติ๊ก
จะกลับบ้านแล้ว
ไม่หนูตามหาโทรศัพท์
แถว
หาโทรศัพท์
ก็
พี่ตีเรากลับมาแล้วบอก
ที่มืดๆที่ว่ามีป่า ถ้าเลยออกมาจากบ้านบ้าน
ป่าสมในป่าสมทางไปเมือง
อืม
วัดมีที่เดียวใช่ปะ วัดก็คือที่
ฝั่งซ้ายไม่มีวัดเลยครับ
ฝั่งขวาใช่ไหมครับวัด
ไม่หมายถึงตรงบ้านแม่บีอ่ะก็คือตรงที่เขาเอารถแห่ไปลงวัด
ซื้อ
อันนั้นคือวัด
ใช่ครับ
แล้วทางเข้าอ่ะ
เข้ามาแล้ว ติดตามด้วยนะคะ
ไม่มี
ช่วงแล้วบอก
ไม่มีครับ
มี
ไม่ใช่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 เราไม่ดูผิด มันเป็น ศาลาเหมือนให้แบบ
ไอตอนเช้าอ่ะให้ตอนเช้ามาทำบุญ
ใช่ใช่
บ้านโคก
ใช่ไม่พี่มันมีศพ
อย่าพูดว่าไม่มีนะ
ใครตายมีไปไม่เห็นเลย
ไม่
เราไปไม่เห็นเนาะ
วันวันที่เราไปอ่ะ
วันไปอะ
วันที่เราไปถึงอ่ะ
ผมอะ
เพราะว่าแม่บีถึงกลางวันเจ็บถึงค่ำ
เออ
ใช่ผมขับผ่านใช่ไหม
และแก้ว
ผมเห็นแล้ว
ไม่ได้นะจะไม่ไปแล้วนะเกี่ยวข้าว
ผมบอกแม่ว่า
เป็นงานศพจริงๆเขานั่งสวดศพเลยคนเต็มเลย
แล้วพอถึงบ้านผมค่อยพูด ใช่เขานั่ง
ไม่ได้นั่งสวดศพเขานั่ง
กฐิน
ทำบุญออกพรรษา
แต่ว่าเห็นโลง
แต่เห็นโลง
ไม่ใช่โลง
ไอ้ที่เขาตั้งเป็น
ที่เขาตั้ง
ใส่พวกแป๊บพวกไอ้อย่างนั้น
ใช่เขาเรียกว่าปราสาทผึ้ง
นั่นแหละไอ้นั่นแหละที่ว่าที่ผมถามพี่อะว่าที่ที่ผมเขาทำอะไรกันอะ
ปราสาทผึ้ง
และสองคนนั่งกันมาสองคนแม่ลูก
ไม่พูดด้วยตอนแรกไม่กล้าพูด
แม่แม่อย่าทักแม่อย่าทักเออแม่ไม่ทักแม่ขอโทษ
แม่คือมองแล้วมองแล้ว
เงียบเลยเว้ยจนถึงบ้านแม่บีไม่พูดอะไรสักคำเลย
หันขวากันแล้วปุ๊บแม่แล้วบอกแม่อย่าเพิ่งพูด
แม่ห้ามพูดนะแม่ห้ามพูดโอเคลูกอย่าทักอย่าทัก
เลี้ยวเข้ามาใช่ไหม
เลี้ยวขวาปุ๊บ
ปราสาทผึ้งกลายเป็นโลงศพ
วันนั้นเราไปถึงปุ๊บขอสวดพระเอาพระมาสวดที่ศาลา
นั่นแหละ
ใช่เขาสวด
เป็นเหมือนโลง
ตอนเช้าก็มี
สีขาวๆแล้วก็คนล้อมเต็มเลยที่บอกว่า
ตอนนั้นผมนึกว่าเป็นงานจริง
พูดกับปายว่าไงรู้ป่ะโอ้เขาสวดศพกันอย่างนี้เลยเหรอ
อ๋อ ไม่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 จำได้แล้วไม่พูดอะไร
เขาสวดกัน จ้ง
ขับเข้ามาปุ๊บไม่ถามแม่แม่สมัยนี้เขายังมีใช่ไหมต่างจังหวัดที่ทำพิธีที่บ้านอ่ะ
อ่า
ใช่
เราคิดว่าเราคิดว่าตรงนั้นเป็นบ้าน
เฮ้ยเหิน
ผมถามว่าแบบที่แบบต่างจังหวัดเขายังมีใช่ไหมที่แบบพระสวดที่บ้าน
สรุปเขากระถินเหรอ
เพราะว่าที่
ใช่ปราสาท
ที่ใต้อะที่ใต้ผมไปยังเจอที่แบบเขายังจัดงานที่บ้านกัน
ขำเลยไม่ทักไปห้ามทักเงียบลูก
ขอบคุณนะคะ
ใช่ก่อนไปวัด
คุณเฟอร์ฟิน
แล้วก็เอาไปวัด
แต่อันนั้นไม่ใช่บ้านใช่ไหมสรุปที่
เป็นศาลาครับ
อ๋อเป็นศาลาเหมือนศาลาส่วนกลางของจังหวัดอ่า
ใช่ครับ
เป็นของหมู่บ้าน
ลานกิจกรรมลานกิจกรรม
ร้านกิจกรรม
เออขำว่ะ ปายบอกว่าแม่เขายังมีเหรอไว้ศพที่บ้านมีลูกมีอย่าทักอย่าทัก
ค่ะ
เอ้ยขับว่ะ
ฟังเพลิน เอ้าเหรอเออเราก็ไม่ได้คุยกับ เอฟ ซี เราก็คุยกัน เอฟ ซี ก็ได้ฟังเราคุยกันด้วยเนี่ย
มีคนคุย
มีอยู่ในแก้วสองพันคนมาแบบ
ขอของขวัญ
เหมือนร่วมวงไปด้วยไปด้วยเนาะเออจริงๆอะของขวัญไม่มีใครส่งมาให้ ต้องให้ผู้ชาย
เพกาซัส สี่หมื่นเก้าพันเหรียญ
นี่ไงให้แล้วนี่ไง
อุ้ยขอบคุณดอกกุหลาบนะ
ขอบคุณค่ะ คุณออน
เอาไปซื้อพัดลมใหม่
หนึ่งเหรียญหนึ่งเหรียญคือ
หนึ่งดอลลาร์
สามสิบหรอ
ไม่ไม่ถึง
ไม่ถึง
ไม่ถึง